MANA-how-der-cafe ยางพาราในสวนของเฮาเนี่ยค่ะ ใบเพิ่นสิมีเขียวตลอดปีเลยค่ะ มันพันธุ์หยังคะเจ้าของสวน
251
251
ครับ
โอ้ น้ำเพิ่นก็หลายเด้ค่ะ <laughs> น้ำหลายค่ะ น้ำจนเต็มโปเนาะ <laughs> พอแล้วก็หัวกัน 3 ปีค่ะ เพิ่งได้กรีด แม่นบ่คะ 3 ปีเนาะ เพิ่งได้กรีดเนาะ 3 ปี
อันไหน
เนี่ยล่ะค่ะ ยางพาราเนี่ย
กรีดมาแล้ว 3 ปี
เออ 3 ปีนะคะ ก็สิมีทั้งต้นน้อยเด้ นี่ต้นนี้ยังบ่ได้กรีดเนาะ ต้นน้อย 3 ปี ต้นใหญ่นะคะ พันธุ์หยังก็ลืม 251 251 251 พันธุ์ นี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ ถ้าฝนบ่ตกกะเต็มล้นแล้วค่ะ บางเทื่อก็ได้แกะออกข้างๆ ก่อนสิถึงอันที่เฮาเอาไปขายอะนะ ฮอดรอบเอาไปขาย มันล้นโปนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สวนละไทเฮาจักไร่ก็ค่ะ 10
ครับ
10 ไร่เนาะ เอาค่ะ พอได้ออกกำลังกายอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเอ้ย 10 ไร่ ย่างหลบไปหลบมาก็ว่ามันแล่นหลายกิโลเติบอยู่ค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัวค่ะ เต็มโป๊ะเลยค่ะ เต็มโป๊ะ เต็มโป๊ะ แหม 251 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
251 แต่ข้างหน้าเป็น 600 ดำค่ะ หม่องพู้นหม่องข้างหน้าเลยกระท่อมไปพู้นน่ะ เทิงที่เฮาย่างมาเมื่อกี้เนี่ยนะ ทางติดถนนพู้นนะคะ มีสองพันธุ์ค่ะ สวนนี้ 600 ดำก็ได้มาแต่พู้นละค่ะ สวน MANA-how-der พู้นละนะคะ โอ้ ฝนตกดีเป็นตาหน่ายค่ะ ดีเป็นตาหน่ายเลยค่ะ ฟังดีๆ <laughs> แต่ว่ามันตกหลายนะคะ ทั้งย่างทั้งถ่ายเนาะ ก็จะวูบวาบวูบวาบจังหน่อยเนาะ กล้องก็เด้ 10 ไร่ค่ะ มาออกกำลังกายนำกันค่ะ